เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมกับผมมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์วันนี้ผมจะมาสอนเข้าเซิร์ฟ Apple ครับจะแจก ไอ พี เลย Bedwar ในเซิร์ฟมินิบ็อกครับโอเค เข้าไปเลย ผมแนะนำนะครับเข้าเซิร์ฟนี้ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับชื่อมั่วๆครับคนใช้เยอะ โอเคเดี๋ยว login รหัสไว้ให้ดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ภาษาอังกฤษอยู่ไหน L O G I N โอเค login แล้วครับ นี่ครับ Bedwar มันก็จะอยู่ทางนี้นะครับเล่นปกป้องกันเตียงนะครับโอเค เราก็จะมาตะลุยเฉยๆนะครับรีวิวเซิร์ฟนะครับ ใครอยากเล่นก็ทิ้ง ไอ พี ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม ผมเข้ามาในที่นี้นี่มาอย่างนี้เลยเดี๋ยวครับ เริ่มแรกนะครับเราต้องเอาอิฐนะครับเพื่อจะไปแลกบล็อกมาต่อไปเลยครับ เย้ ผมอยู่สีไหน สีเขียวนะครับผม แม่งกูได้อยู่แต่สีเขียวไอ้สัตว์แม่งกูบอกว่าจะเลือกสีแดงแต่เลือกไม่ทันไอ้สัตว์นะครับผม อันดับแรกเลยเราต้องเอาอิฐจำนวนมากนะครับเพื่อแลกบล็อกทรายนะ ทรายแข็งโอเค แปดอันแล้วนะ แลกวิธีแรกก็กดไปที่บิลเลเจอร์ครับกดตรงทรายนี้ นี่ นี่หมดพอดีนะครับอีก จะจะต่อไปเกาะกลางครับเขาจะต่อไปเกาะกลางแต่ผมจะต่อไปเกาะเหล็กก่อนครับ โอเค เกาะที่มีแต่ iron นะครับผมจะต่อไปเกาะ iron เอา iron มาทำเป็นดาบทอง enchant เย้ แต่ตอนนี้นะครับมีคนปกป้องเตียงแทนผมแล้ว แต่ผมยังไม่ปกป้องนะครับ ผมจะตอบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมปกป้องแค่นี้มันก็ทุบง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่แม่ง งั้นก็ขอแลกทรายไปก่อนเลยนะครับผม นี่ มีทรายแปดอันนะครับผม ต่อวักไปเลย เดี๋ยวผมต่อไปเกาะ iron ก่อนครับ เกาะ iron ถึงจะดีครับ แลก iron ได้มากมายเลย เอามาแลกเหล็กก็ได้นะครับ แต่ ผมขอแลกอาหารก่อนสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเลยปล่อยกูเลยสัตว์ ปล่อยกูเลยสัตว์เยอะเลยครับโอเค พี่ค้างหรือเปล่าวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าค้างหรือไม่ค้าง แต่ตอนนี้ขอออกจากนี่ก่อน นะครับ ก็กดใหม่ ไม่ค้างนะครับได้แล้วโอเค เย้ เดี๋ยวใครวะนั่นสีน้ำเงินไอ้จอมจุนจ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จุนจ้าน มีคนมาจุนจ้านนะครับ ไอ้เหี้ยปิดไว้เลยสัตว์ แล้วกูจะเข้ายังไงเนี่ย โอเค ผมค่อนข้างจะกลากนะครับ Bedwar แต่ในคอมนี่ผมโคตรเซียนเลยครับ
เอามาเฮ็ดหยังกูสิ
ในคอมแจ้ง ในคอมผมก็เซียนในนี่เดี๋ยวนะ นี่ เอาเหล็กนะครับนี่ไง ขอสามบล็อกขอสี่บล็อกก็พอ สี่ ไปแล้วกัน หน้ากากทอง เอาเตียงก่อนครับ งั้นเราก็เอาดาบก่อนครับดาบ ดาบนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับดาบทองอย่างเดียวผมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ดาบทองไม่มีเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ ดาบทองไม่มีเลยไอ้บ้าเอ้ยมันไม่เหมือนในคอมนี่หว่าผมนึกก็เหมือนในคอมครับ เดี๋ยว แลกอาหารแป๊บ ปึ๊บเลยนี่